สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์โอ้ โห ว่ามันโดด ว่ามันเหยียบ เหยียบแค มันล่มตะแค <laughs> นะครับว่ามันล่มว่ามันล่มตะแคแล้วมัน มันตกใจ ครับ อ่ะครับ ใจเป็นไง หลอดหมื่นหนึ่ง เก้าพัน สาวหน่อยสูงร้อย สามสิบบวก นะครับหลอดหมื่น ว่าว่าสาวหน่อยหลอดหมื่นมันสารสื่อนะครับ งัวแดงเครื่องดำนะครับงัวจอยนะครับงัวผอมนะครับ หลอดหมื่นหนึ่งนะครับ ไปนะครับมาฝากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้เอมินยังไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะว่าจะเป็นการสนับสนุนกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แจ้งวันหยุดแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ มีคนขายมันคมจะจอยจริงๆเดียว มีคนขายคมจะจอย ครับ มี เอฟ ซี นะครับ ฝากเขามาเบิ่งนะครับงวดผอมๆนะโคมแม่ลูกผอมๆอย่างนี้ แต่ว่าหาคนขายไม่พอมัน งวดจอยๆ แม่นวะครับเนี่ย แม่นวะครับเนี่ย ค่าเจ้าบาทนะครับเนี่ย
อ่าหมื่นสาม
หมื่นสามพันพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
แม่
แม่ลูกลูกตัวเมียลูกสองลูกแรก ลูกแรกความค่าน้ำเลี้ยงนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเนี่ยเอาสองตัวได้ผมนะครับ งัวจอยนะครับงัวผอมนะครับ งัวผอมนะครับหมื่นสามสั่นครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกอยู่นะครับ แต่ร้อยสี่มันหลับนะครับนมดีผมเนี่ยนุ่มงามนะครับ ขาดแต่หญ้าอย่างเดียวนะครับจอยนะครับงัวจอยอย่างเดียวนะครับ นะครับ โอ้ยนะครับ คนเลี้ยงบ่บ่บ่มีหญ้าให้กินนะเอาไปผู้ใดมีหญ้าหลายเอาไปซื้อนะครับ ดูกสวงดีนะครับดูกสวงดี ถ้ายืนงามอยู่นะครับหางกับยาวนะครับ นะครับประกันแข้งขาทุกถอนพร้อมนะครับ หมื่นสามแม่ลูกโอ้ นะครับ ถือ ซื้อซื้อซื้อแต่เก่างัวโค้งกับหมื่นสามเนี่ยก็ได้แต่แม่เนี่ยอันนี้ได้ลูกไปพร้อมเลยพี่น้อง สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ เบอร์นึงครับ ครับหมื่นสามแม่ลูกนะ
เบอร์เจ้าของบ่ใครได้โทรมันบ่ใครจื่อได้เที่ยว่าเขียนไว้อยู่ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หก เก้าห้าหกหก
หก
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
หก
หนึ่ง
หนึ่ง
นะสนใจโทรมาสอบถามมึงนะพี่น้องครับแม่ลูกแรกหนึ่งหมื่นสามพันเป็น ครับสนใจนะโทรมาเบิ่งนะพี่น้อง แม่สูงท้ายยางดีเอาเบิ่งนะ ประกันแข้งขานะครับ งัวจอยนะครับนมดีนะครับเครื่องดำนะครับตัวแดงนะครับ โอ้ไปเลี้ยงเหลี่ยมเมาเมา นะครับ ได้ได้ได้ยาเขามาเนี่ยโอ้เหลี่ยมเมาเมา ครับแม่ลูกลูกแม่แม่ลูกลูกตัวแม่นะหมื่นสาม ครับ สนใจไปนะครับ คมจอยๆนะ เอฟ ซี ว่าอยากได้เนาะนะครับ ถึกเถือกก็ล่ะเงิน นะครับ หมื่นสาม ครับ สึงว่า สึงว่าสาวสามหมื่นหาแต่เก่านะครับ ปีกายสึงว่าสาวสามหมื่นหางัวงัวหน่อยตัวเดียวนะครับ ปีนี้แม่ลูกนะครับแม่ลูก ลูกแรกต่างหากนะครับแม่ลูกลูกแรกนะครับ หมื่นสามนะงัวจอยนะครับ แต่มินไปเล่งกันนะครับขออนุญาตเล่งกัน โคมไหนมีคนขายแน่นะครับ สองหมื่นนะสัน ครับแม่ลูกสองหมื่น แม่ลูกลูกตัวผู้ โอ้มันขึ้น ไก่ไก่แม่ดำ แม่ดำมันหาย แม่ดำมันหาย เนี่ยเอกกับหนอง งัวสาวเลย งัวสาว โอ้ แดดออกแล้ว ทายยากเลยบัดนี้ แต่มินเร่งกันนะพี่น้องนะครับ สาว เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นต่อราคาอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นแทงเพิ่นต่อราคา
ห้องนาตลาดนี่คือว่าเก่า
สิบเก้า ครับ ห้องงานตลาดว่ามีราคาส่งนะครับ
ขายนะ เขาหมื่นแปด
อืม
แม่เท่าไหร่บอกละ มาไล่ปั๊บอันเอาคืนให้ผมอีก
อืม
ไปมา
เพิ่นให้กันอยู่ข้างหลังครับ คุณแม่เพิ่นสนใจเพิ่นสิได้บ่เนาะ อืมยางวนเพิ่นต่อขาต่อนะครับ หมื่นห้าเพิ่นต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง เปิดราคาอะไรไปไหนนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันนะครับราคาส่งนะครับ เปิดไว้สองหมื่นหนึ่งพันสูงร้อยสามสิบบวกร้อยสามห้า ร้อยสามแดงดีนะครับ ส่วงดีหลังดีนะครับขาดียืนดีนะครับ ประกันตำหนิภายนอกนะครับประกันตำหนิภายนอก ครับ ครับ ครับโล้นขุดเขาไปน้องสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ นั่งนี่แมนไหมครับเนี่ย ตัวนี้ค่าจะบาทครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องสาวใหญ่พร้อมผสมมัน
แม่สาวครับ
แม่
งอปีประมาณสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนพี่น้องสาวรอผสมนะครับ ครับแดงดีนะครับ
ประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิภายนอกสูงร้อยสามสิบห้าประมาณร้อยสามสิบห้าพี่น้องครับ แดงดีครับ ครับ แดงครับนะครับ ถ่ายมุมนี้มันยังสีเห็นนะครับแดงดีนะครับ ครับ หน้าตาดีอยู่นะครับ ครับ อันนี้เป็นสาวใหญ่กันนะ สาวฟันน้ำนมนะครับ ประมาณยี่สิบเดือนพี่น้องสาวฟันน้ำนมรอผสมนะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบบวกนะครับ นะ ทกเป็นบ่ล่ะทกทกทก ทกทกทกนะครับ ครับอ่ะ นิสัยดีอยู่นะครับ เปิดราคาหลักเป็นไงครับตัวนี้
เจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ สายโครงสร้างกล้ามเนื้อสวยนะครับ งัวสายนะครับ เลี้ยงงัวเนื้อพี่น้อง ครับ งัวเนื้อเนื้องัวเนื้อเนื้อพี่น้อง ราคาห้องพัน สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับศูนย์หกสี่
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สามหนึ่งสองสี่
สามหนึ่งสองสี่นะครับสนใจโทรมาสอบถาม งัวโยมเพื่อนน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นนะครับ ครับ เมื่อนี้ผู้ชมหลายอยู่นะครับผู้ชมหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวมันพายางหลอบ งัว โซนนี้ ไปหลอบงัวเหนือเหมือนกันนะครับ มีพอพันธุ์หลงนะครับพ่อเหลี่ยมพ่อได้เป็นพ่อพันธุ์อยู่ได้เหลี่ยม หนังดีนะครับโหนกดีนะครับ หน้าตาดี ฉีกในหนังหนาผมเนาะ สวงแคบ ได้เหลี่ยมเนี่ย นั่นท่านนี้คุณแม่เพิ่งซื้อแล้วนะครับ แม่ลูก แม่ลูกลูกผัว นะ ว่าบันไดกันนะนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ นี่มันจ่ายเงินกัน นะครับจ่ายเงินกันนะ แม่ลูกลูกตัวผู้ นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสมบันไดกันแล้วมันจะไปเลี้ยงมันนะครับ โอ้มันงามเนี่ยนะครับนะโครงสร้างใหญ่ดีนะครับ เลี่ยมดีนะครับ แม่กับแม่กับม่านนะครับ นะครับ แม่กับ นะครับหูสั่นเนี่ยนะครับหูดีนะครับ หูสั่นนะครับ ได้กันแล้วนะครับซื้อขายมันซื้อไปเลี้ยงนะครับ